อวยดิอวยดิอวยดิ
ไอ้เหี้ย มันไปแข่งกับมึงหน่อยมึงอวยไปเหอะไอ้เหี้ยแก๊ง เอ็ม จี อ่ะไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยนี่ตัวอวยเลยไอ้สัตว์
ตัวนี้ตัวนี้มึงรอไปไว้บ้านนะตัวนี้
เออไม่ไม่เดี๋ยวขอเปย์ไว้มันมีปืนห้าเพื่อนมีปืนห้าเดี๋ยวขอเปย์มันไว้ไอ้เหี้ยแค่มันไปแข่ง
มันด่าประเทศว่าอะไรวะ ลองอ่าลอง ย้อนดู เอ่อไลฟ์ผมเอา
ดูหลังเลยใช่ไหมนั่นเดี๋ยวผมดูด้านข้างให้ มันเดินมันเดินมันเดินไปข้างหลังนะมันเดินไปข้างหลังนะ
รอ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 
ผมอยู่ข้างหลัง
มันเดินมาหากู
รอรอ
กูกู
หมดนะรวมไม่หมดนะรวมไม่หมดนะ
เดี๋ยวกูบอกเองมึงไปเลยไม่ต้องมาดูเดี๋ยวกูบอกเองมึงไปอยู่รวมกับเพื่อนไว้ก่อนเดี๋ยวกูบอกเอง
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
มึงไปรวมกับเพื่อนมึงไม่ต้องมาดูเลย
เอาให้จบสายสุดท้ายแล้วของคืนเนี้ย
เที่ยเวลาวาร์ปจัดเลยสัตว์ กำลังมันเลยเฮีย
หายอีกแล้วไอ้เป็ดเสียงหายอีกแล้วไอ้เป็ด
พี่ พอมันไฟดับมันก็หายไปเลยมันน่าจะ
มันมันมันคุยแผนอยู่พี่มันคุยแผน
มันกำลังเข้าแถวอยู่
มันกำลังคุยแผนอยู่แบบ
มีของมาเซอร์ไพรส์
พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องบ่าว
ไฟดับพี่เป็ดเพื่อนผมอ่ะผมบอกมันทักมาบอกผมอยู่
พี่ไม่เชื่อ พี่ไม่ชอบเลยนะไอ้พวกไฟดับตอนไฟเนี่ย พี่ไม่เชื่อ
อยู่เหรอนี่บวกกันไม่มีไอ้เป็ดเหรอ
นั่นก็
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ
หมอกควันหลง ท่าที่เจ็ด
ระวังมันยิงปืนใส่นะ
นั่นมันยิงมันโดนเจ็ดโรงพยาบาล
เออ มันโดนไงมันยอมโดนไง
เออมันรวยมันก็จ่ายแต่คลิปอะ
โคตรเยอะเลยเนาะแต่ไม่ได้อย่างกาก
มัน ถือปืนมันถือปืนไงเห็นปะมันถือปืนเห็นปะระวังไว้ด้วยนะ
นะล็อกรถไปด้วยนะ
มันยอมโดนนะมันยอมโดนนะ
ไม่ใช่ safe zone นะเนี่ยนี่
ตำรวจมาเลยดี
แต่เราต้องเผื่อระยะฮาคิด้วยไง
ไม่เดี๋ยวกูสั่งเองฮาคิอะเดี๋ยวกูสั่งเอง เดี๋ยวกูสั่งเอง รอรอให้มันวิ่งไปไกลก่อนให้มันวิ่งไปไกลก่อนให้มันวิ่งไปไกลเลยให้มันวิ่งไปไกลเลย
ไปมันวิ่งไปมันวิ่งไป
ฮาคิอย่าเพิ่งรีบ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันทั้งแก๊งเลยวะเนี่ย
เออมันเยอะ
ไอ้เหี้ยทั้งแก๊งเลยวะเนี่ย
เราก็อยู่ทั้งแก๊งดิเราก็อยู่ทั้งแก๊งดิ
ตีลองนับให้ผมหน่อยได้ไหมผมว่ามันเกินสามสิบพี่ตีมันโกง
ขยับมา
เออ
ไปก่อนไม่ก่อนไม่บวกตรงนี้ไม่บวกตรงนี้ไม่บวกตรงนี้ไม่วิ่งไปอย่าวางโยนยิงตกรถ
เฮ้ยขยับมาขยับมาอย่าจอดนิ่งดิ
วิ่งไป
นั่นน่ะเพื่อนลงแล้วน่ะ
เขานิ่ง
ปล่อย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 แล้วจะนิ่งทำควยอะไรวะน่า
เฮ้ยมันเล่นได้
ใครอะมึงไปดูดิ
มาเล่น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 มาเล่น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 ให้มันลงเยอะที่สุดแล้วค่อยเปิดฮาคินะ
ตำรวจชาร์จตำรวจชาร์จ
เออไม่เป็นไรก็ให้ตำรวจมันยิงไปเราก็เล่นไปด้วย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
มาเลยเล่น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 เลย
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
บินวันยิงไปเลยบินวันกับชิโร่พยายามยิงยิงพวกมันหน่อยเดี๋ยวพี่ยิงเพื่อนให้น้องชาย
ติวหน่อยว่ะ
ลุงอาคมผมจะเป็นคนเปิดนะลุงอาคมผมเปิดนะ
อะไรนะบ๊อบ
เปิดฮาคินะผมเป็นคนเปิดฮาคินะ
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
ครับรับเรื่องครับรับเรื่อง
ช่วยด้วยเฮล
ไม่ผมไม่ตายพี่ตีผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
กี่ตัวกี่ตัวลุงก็มองเหมือนเดิม
เป๊ปเป๊ปเปิดเป๊ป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 มาเปิดเป๊ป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 เปิดเป๊ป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 
แล้วครับเปิดแล้วครับ
พี่ตีรอยิงผมได้ป่ะผมผมต้องลงชุบเพื่อน
ไหน
กินยากันกินยากันกินยากัน
ลงดิลงเลยเบ๊
กินยากันมึงกินยากันมึงกินยากันมึงกินยากัน
ชุบเอ้ยชุบพี่ชุบพี่กี่แล้ว
ปล่อยไปมันขอบวงงูไปเลย
ตายตายสองโง่ไอ้เหี้ยขยะจบนี่แกงก็แตกแล้วจบนี่แกงก็แตกแล้วแกงยี่นี่จบนี่แกงก็แตก
ไปอุ้ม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 ไปมึงอุ้มไป
เฮ้ยรอรอเอานี่หน่อยรอรอนี่หน่อยมันจะชุบมันจะชุบนี่นี่นี่
มึงไปมึงอุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลยอุ้มไปฝั่งนู้นแล้วมึงก็ดังดันไว้
หาย
ปล่อยไปมันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
แรกไหมว่า
มันเข้ามาไม่ได้ไม่ได้ขอบ
ใหญ่มันศพใหญ่มันศพ
เอาเอาศพไปเอาศพห่อไปดิมึงห่อไปดิให้เพื่อนห่อไปดิไปบอกเพื่อนดิ
โอ้ย
ชุบดิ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 
ห่อนะ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันขอบวงไปเดี๋ยวเราเอามันต่อที่เหลือเอามันต่อมึงห่อไปเลยแล้วที่เหลือเดี๋ยวเอามันต่อเดี๋ยวตำรวจมันต้องไป
เหี้ยตอมบูธเหี้ยบอดบูธจะแข่งกับพวกแม่งเลยสัตว์
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันถมเข้ามาแล้วมันถมเข้ามาแล้วมันถมเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามันดิ
ถมเข้ามาแล้วรอดักนี่รอดักนี่รอดักเขาเพิ่มดิ
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
โดนห่อ
สวยที่เหลือออก
ไปออกไปออกไปเลยออกไปเลย
อยู่ในวงถาม
บ๊อบมีถอดศพปะน่ะถ้าไม่มีเอาที่พี่ได้นะ
ไหนไปไหนพี่อยู่ไหน
ห่อเลยห่อเลย
ไม่ออกเลย
ไม่ออกมันออกไปดิมึงออกไปมันเกิดไกลๆแล้วฆ่ามันต่อดิ
ไม่ออกทางไฮเวย์ได้เพื่อน
ไฮเวย์ลูกไฮเวย์ลูกไฮเวย์ลูก
ไปเลยไปเลยตำรวจมันไม่ตามตำรวจอยู่ที่กู
ศพพี่ล่าต่อนี่เหี้ยใครวะเนี่ย
มันต้องมันต้องเดิน
ตำรวจน้อยตำรวจน้อย
ไม่มันมาดิข้างนอกบางคนมันไม่
เราตำรวจออกมาเพื่อนไฟหมดเราค่อยไป
แตกไอ้สัตว์
กากควยอะไรพวกมึงโดนเท่าไหร่ไอ้โง่เหี้ยเดี๋ยวแก๊งพวกมึงก็แตกแล้วมึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแก๊งพวกมึงก็แตกแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัว
แตกแน่
ไปขึ้นรถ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 เฮ้ยห่อรีบออกไอสัตว์ห่อรีบออกมึงยืนหาพ่อมึงเหรอเฮ้ยห่อรีบออกไอ้เหี้ยมึงจะยืนเทรดควยอะไรนักหนาไอสัตว์
โดนนะเพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนนะไปช่วยหน่อย
ช่วยให้ช่วยโอ้มันช่วยไม่ได้
นั่นก็ปล่อยเซอร์
ลงขอบวง
โดนไล่นะบ้านคนรวย
ไม่โดนอุ้มหรอกที่โดนตรงนั้นน่ะ
ตายสองคน
ไม่กูขึ้นรถไม่ได้รถบัส
ไม่มีรถมันไม่มีรถมันอุ้มไม่ได้
ใครวะ
เฮ้ยมึงใครไม่ได้อุ้มมาเล่นดิใครไม่ได้อุ้มมามาใครไม่ได้เล่นมา
ที่โรงพยาบาลได้ไหมกลับมาเล่นได้ไหม
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
เพื่อนเราตายเพื่อนเราโดนสาม
ไม่ได้อุ้มเยอะเปล่าไม่ได้
ไม่เป็นไร
มาเล่นได้มาเล่นได้ยิงมัน
มันอุ้มเราไม่ได้มันอุ้มเราไม่ได้มันมีรถ
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
เป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะสัตว์
อะไรอ่ะ
เป็นควยกิโนเนมแพมเหี้ย
เหี้ยเราเนมควยอะไรอ่ะมึงกับโนเนมขยะควยอะไรกูรู้จักมึงกูรู้จักมึงอ่ะ
สวยตำรวจมาแล้วมึงก็ชุบเพื่อนเออนั่นแหละแล้วมึงก็ชุบเพื่อน
นะทิ้งหมดนะโดนนะ
อะไรทำอะไรทำอะไรขยะมึงตามดิ
มึงหนีทำเหี้ยอะไรมึงหนีทำเหี้ยอะไรแล้วมึงหนีทำเหี้ยอะไรเหี้ยขยะ
ไปชุบเพื่อนหยุดตีหยุดตีหยุดตีแล้วไปชุบเพื่อนหยุดตีแล้วไปชุบเพื่อนหยุดตีแล้วไปชุบเพื่อนหยุดหยุดตี
ตลอดไล่อยู่เขาบีบีซีนะครับแตกหนึ่ง
ไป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 
เก็บเก็บเลยครับ
เพื่อนนี่หรอไปชุบ
พี่ครับพี่
เพื่อน
อุ้มใหญ่เราเยอะไหมเนี่ยพี่
เดี๋ยวเล่นเราเล่นเราจับเราเราเราใครไม่ได้อุ้มมาดิใครไม่ได้อุ้มมาใครไม่ได้อุ้มมา
เซตไหนบอกผมด้วยนะผมแตกหนึ่งตอนเนี้ยรางรางน้ำอ่ะ
มึงกลับมาทำไม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ชิดผมโดนสามยาง
หลังสอนอตำรวจเยอะนะ
เฉยเป็นผอหมอเฉยงง
บอกมันด้วยนะพี่มันไม่เห็นแบ็คลิสต์เลยแม่งบัฟผมในโรงพยาบาล
เออ
เฮ้ยใครมีรถบ้างวะพากูไปนี่หน่อยดิกระดาษไอตีก็ได้ข้างบนนะกระดาษไอตีก็ได้
น่าอยู่กับผมทั้งสอนอนะ
กระดาษไอตีกระดาษไอตีกระดาษไอตีอ้อนอ้อนกระดาษไอตีใกล้ๆสุดขอใกล้สุด
แตกหนึ่งละ
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่
ที่ไหนพี่ที่ไหนน้อง
เดี๋ยวพี่ขอเติมสุด
เถินใหญ่ โอ้ไฮเวย์ข้างตึกแดงอะไรเนี่ย เยอะ
มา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 เต็มตัวเล่นกับมันต่อเต็มตัวเล่นกับมันต่อมามันไปไหนแล้ว
ลุงไปช่วยเวทหน่อยลุงช่วยเวทก่อนลุงช่วยเวทก่อนเวทโดนทั้งสอนอเลย
เออปล่อยให้โดนไปเลยปล่อยให้โดนไปเลยปล่อยให้โดนไปเลย เอาเคสต่อดีกว่ามันจะไปโรงพยาบาล
ลุงไม่ได้
ไปรอรอรอหมอไปส่ง
เหลืออยู่หน้าโรงพยาบาลตัวหนึ่งพี่ น่าจะส่งกระลาดครับลุงน่าจะไปกระลาดแล้ว
มามามา
ผมจะเกมแล้วนะตรงร้านหรูผมจะเกม
เกมไปเถอะไอ้เหี้ยขับรถอย่างนั้นอ่ะ
ไลโด
โดนโดนนะ
สี่ตัวห้า
เออไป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 
มาแล้วเว้ยเยอะ
ตัวมันวิ่งมาที่พาว
มามา
ที่พาวมันวิ่งมาที่พาวแล้วมันอยู่ที่พาวแล้วสี่ห้าตัวเลย
มาโคเคนได้นะ
ถือมีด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 
มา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 พุ่งไปเลยพุ่งไปเอาพุ่งไปเอาพุ่งไปเอา
มันลงหน้า
ถือมีดเดี๋ยวผมยืนให้ถือมีดถือมีดถือมีดเดี๋ยวยืนให้
นะสองคนนะกำลังไปนะ ตำรวจอยู่
ที่เอาอีกเหรอ
เหลือหนึ่งนาทีวันสัตว์หายแล้ว
เก้าสิบชิ้นน่ะเอาเปล่า
เฮ้ยหมอกำลังไปถึงตลาดหมอถึงตลาด หมอถึงตลาดแล้วนะ
เออได้ได้สวยเอาห่อห่อไปห่อไป
เนี่ยกำลังถือหน้ากลาดสองคน
ออกไป ออกไปมึงอย่าเพิ่งบนอย่าเพิ่งบน อย่าเพิ่งบัฟ
ตกแล้วตรงที่เบิกรถข้างหลัง
คนเหี้ยอะไรกันวะ
แล้วพี่เป๊ป
มันลงเพิ่มมันลงเพิ่มมาเล่นดิมันลงเพิ่มเฮ้ยมันลงเพิ่มมึงดูดิมันจะไปฉกศพแล้วนะ
อย่ามัวแต่หอลุงมันน้อย
เอามีดปิดมันเลย
ดึงศพ
มันลงเพิ่มนะต้องเล่นก่อนนะอย่าเพิ่งหอ
อ่อนยืนให้
เพิ่มนะมันลงชุบอยู่หลังรถนะมันลงเพิ่มนะมันลงเพิ่มเยอะนะ
ตายไปไปไปลงตรงไหน
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยน้อง
พาวจุดพาวเหมือนเดิม
ตายมันตายมันตายมันชุบอ่ะมึงถีบดิมึงถีบเอามันดิ
เยี่ยมเมาเนี่ย
ถีบเอามันดิ
เยี่ยมเมาเนี่ยเยี่ยมเมาเนี่ยเดี๋ยวที่ไปเดี๋ยวที่ไป
กินยาได้ป่ะมึงกินยาตำรวจได้ป่ะมึงกินยาตำรวจได้ไหมมึงกินยาตำรวจได้ไหม
ใครละกิจ
น้ำมาดิ
ใครละกิจกูนี่ใครละกิจกูนี่
มึงกินยาตำรวจดิไอ้ตียิงไอ้ตำรวจได้ป่ะตีตีมึงยิงตำรวจได้ป่ะ
ยิงให้อยู่
อะไรนี่ อะไรนี่
แล้ว
อะไรนี่ อะไรนี่
กินยาตำรวจกินยาตำรวจ
ชุบมันชุบกันเยอะจัดเลยลุงลุงลุงเราไม่พอลุงเราตายเยอะจัดเราตายเยอะจัด ยอมชุบกันเลยเนี่ย
คนเล่นประเทศตัวเองเหี้ยจะด่าประเทศตัวเอง
แล้วบ่นควยแล้วเป็นควยอะไรล่ะแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
ที่เห็นควยเลย
แล้วบ่นควยอะไรอ่ะบ่นควยอะไรอ่ะบ่นควยอะไรอ่ะ
มันเปิดอาชีพ
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ให้หมดดิงอมันให้หมดมึงเอามันหมดให้มันออก
ได้ได้ได้มึงชุบไป
งอดิงอให้หมด
ตีมึงยิงดิตี
ชุบแล้วนะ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 ผมสึกแล้วผมสึกแล้ว
เป๊ปไม่ได้ตายลุงไอ้เป๊ปไม่ได้ตาย ลุงเล่นเลยลุงเล่นเลย
ทำเหี้ยอะไร
มึงไม่ได้ซวยธรรมดามึงโคตรซวย
ไอ้เหี้ยมันไปแข่งกับมึงหน่อยมึงอวยไปเหอะไอ้เหี้ยแก๊ง เอ็ม จี อ่ะไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยนี่ตัวอวยเลยไอ้สัตว์
ตัวนี้ตัวนี้มึงเอาไปไว้บ้านนะตัวนี้
เออไม่ไม่เดี๋ยวขอเปย์ไว้มันมีปืนห้าเพื่อนมีปืนห้าเดี๋ยวขอเปย์มันไว้ไอ้เหี้ยแค่มันไปแข่งกับมึงหน่อยอวยชิบหายเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรู้บ้างปะเนี่ยมันทำผิดกฎเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ทั้งพระเจ้าทั้งปิงไอ้สัตว์ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ มึงไปตามมันกลับมาเล่นไปห้าเดือนไหนเหี้ยชอบนักชอบหนาไป
ตัวมีตัวเอาเดียว
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เข้าวอดิเพื่อนเข้าวอดิ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงด่า เอส ที อาร์ ใช่มึงด่า เอส ที อาร์ แล้วมึงรู้ได้ไงวะ เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ กูกูพีกูคุยกับ เอส ที อาร์ ข้างในช่องกูนะ ใช่ปะ มึงรู้ได้ไงวะ
เฮิร์นออกไปดิเฮิร์นออกไปดิเฮิร์นเฮิร์น
มึงรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวกูออกเดี๋ยวกูออกให้ก่อนนะกูแค่ไปกูออก
เราคุยกับ เอส ที อาร์ ในช่องนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเบรก
ไม่เคยคุยกับพวกมันเลยนะเรื่อง เอส ที อาร์ เอองงว่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ามันอยากถ้ามันถ้ามันถ้ามันอยากเอาหลักฐานนะมันบอกบอกให้มันทักมาหากูเนี่ยไอ้เหี้ย เลดไอ้สัตว์ไปแข่งด้วยมันอวยนักอวยหนาเลยไอ้เหี้ยกูอยาก มันไม่ได้ลงมาเล่นเหมือนพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ยมันถึงไม่รู้ไงว่า เอ ที อาร์ มันทำเหี้ยอะไรไว้บ้างอะ
อะไรของพวกมันวะ อะไรของแม่งวะ มันบ่นคุยอะไรของมันวะ มันบ่นคุยอะไรวะ มันบ่นคุยอะไรของมันอะ
ขอลายเซ็นเลยพี่ขอลายเซ็นหน่อย
มันบ่นคุยอะไรของมันอะ งงว่ะ
ยังเล่นดีกว่ามันอีกไอ้เหี้ย
บ่นอะไรของมันวะงงว่ะ มันมีมันมีช่วงหนึ่งที่ผมพูดถึง เอส ที อาร์ เราบอกว่าถ้ามันผิดมันก็โดนแบนถูกต้องปะเราพูดถึง เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ นะไอคนทำผิดมันโดนแบนแต่คนไม่ทำผิดเนี่ย ผมก็ไม่ได้เหมารวมกับ เอส ที อาร์ นะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้รู้แล้วทำไมเล่นกันสนุกไอ้เหี้ยไอ้ฝั่งนี้อุ้มไงไอ้ฝั่งนู้น เอ็ม จี ไอ้เหี้ยขำไอ้เหี้ย ไล่เคสเพื่อนนะเดี๋ยวกูไปเล่นโคเคนไล่เคสเพื่อนนะกูเปย์อยู่นะปืนห้านะ มันมีปืนห้าอยู่สี่ไม่มึงมึงไม่ มึงปล้นมันด้วยนะตำเอไอ มึงปล้นไม่มึงเช็คอาวุธมันด้วยปืนห้ามันมีแค่สามสี่คนอ่ะ ปืนห้ามันไม่เยอะมึงมึงเปย์ไปก่อนได้เปย์ไปไล่เคสเพื่อนมา ถ้ามันมาเก็บเปย์ที่กูอุ้มอยู่เดี๋ยวค่อยเอาเอาอีกที ไอ้เหี้ยกูพาว ไอ้กี่ผู้ที่อะไรมึงไอ้ควาย นี่เด้โดนเด้
งงว่ะงง งง งงว่ะ งง
อะไรมึงเป็นอะไรวะมึงแคสอ่ะ
งงยังเลยอ่ะ
ไม่คือคืออะไรมึงเอาฮอมาให้คิดอุ้มมันก็ได้นะหรือว่ามึงเซฟกันอยู่หรืออะไร โดนไล่เหรอ
งงอ่ะ
ก็กูโดนเนี่ย
ร้อนอ่ะ ตาพาดพิงไปเรื่อยอ่ะ คือในเกมเนี่ยผมไม่เคยพูดในเกมเลยนะผมไม่เคยพูดในเกมนะเรื่องเกี่ยวกับ เอส ที อาร์ เนี่ยผมจำได้นะเว้ยผมไม่เคยพูดเลยนะ ในเกมอ่ะเกี่ยวกับ เอส ที อาร์ ผมอะพูดแต่ใน stream เว้ย ว่าเฮ้ย เอส ที อาร์ มึงมึงมีรถกบที่อะไรอะมาช่วยกูหน่อยได้ปะ ไหนกูลองส่งเรื่อง ticket ยังไงวะไหนลองดูดิ ไหนลองลองส่ง ticket ดิ ว่ามันจะโดนที่อะไรปะ กูจะส่ง ticket ยังไงกูผมทำไม่เป็นนะเด อ๋อ ทำยังไงอะเราจะส่งยังไง ticket อะ ticket คลิก ticket เพื่อติดต่อแอดมิน ticket นี่ อ่า แจ้งเราต้องเขียนอย่างนี้ใช่ปะ แจ้ง ใช่ปะ ใช่ไหมถูกต้องปะ อ่ะแล้วเราจะเขียนว่าอะไรแจ้งเรื่อง อ่า อะไรวะเราต้องเขียนว่าอะไรวะ แจ้งเรื่อง เอ็ม จี บัฟ ข้าง นอกครับ คือ มันด่า มันด่าเกี่ยว กับ เอส ที อาร์ แต่ผม พูดในไลฟ์ นะไม่เคย พูดในเกม ตะกี้มันด่าพระเจ้าด้วยเหรอผมไม่ได้พังอะดิมันด่าประเทศว่าอะไรวะ มันด่าประเทศว่าอะไรวะ มันด่าประเทศว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้ฟังอะดิ มันด่าประเทศว่าอะไรวะ ลองอ่าลอง ย้อนดู เอ่อไลฟ์ผมเอา ไปดูเวลาย้อนหลังดิมึงไปดูเวลาย้อนหลังดิ
ถ้ามาโคเคนอ่ะมึงผมค่อยไล่ทีหลังมึงเอารถบางก่อนแล้วก็ช่วยได้รถบางอ่ะ มันยิงกูตกเพื่อเราอยู่แบบ โอเคมีโอ้โห เหี้ยเอ้ย โคเคนเอาง่ายมันมีอยู่ประมาณยี่สิบคันอ่ะเพื่อนเราหมดเลย
ลุงลุงลุง
ร้องแล้วมันร้องมันร้องลุงมาแล้วมันร้อง มัน มันรู้ได้ไงวะ
stream snipe มั้งมันรู้อะ stream snipe แหละ ว่ามัน stream
ให้มันเอาไปเหอะพี่
ว่ามัน stream snipe อะ
มันพูดมันไม่แคร์เราอะ เออปล่อยปล่อยไป ปล่อยเออ เออก็แค่นั้นเอง เออ เราไม่เก่ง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 เรายอมรับหน่อยเราไม่เก่ง
ตะวันรับเรื่องผมย้อนดูไม่ได้เหมือนย้อนหลังต้องกดซับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ แป๊บหนึ่ง อ่ะเปิดละ เปิดละ ทุกคนไปดูดิว่าดูได้ปะ ดูดิว่าดูได้ปะคนที่เป็นซับอะดูได้ปะ
กูไม่กล้าขึ้นว่ะไอ้เหี้ยมันเยอะอะพวกมันต้อง มันอยู่ไอ้ตรงไอ้สันสันหลังคาเลยข้างหลังเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เผื่อแอดมินดูอยู่นะแอดมินดูอยู่นะ
หมอถึงกระลาดแล้วนะ
เออ
เอาปืนยิง
ได้ได้สวยเอาห่อห่อไปห่อไป
เนี่ยกำลังถือหน้ากระลาดสองคน
ห่อไป ห่อไปมึงอย่าเพิ่งบนอย่าเพิ่งบน อย่าเพิ่งบัฟ
ตกแล้วตรงที่เบิกรถ
ก่อนนะอย่าเพิ่งห่อก่อนนะอย่าเพิ่งห่อ
ป่ะ
อย่างงี้ยอมชุบกันเลยเนี่ย
คนเล่นประเทศตัวเองไอ้เหี้ยจะด่าประเทศตัวเอง
ป่ะ
อย่างงี้อยู่
อะไรนี่ อะไรนี่
แล้ว
อะไรนี่
เนี่ยหนึ่งหนึ่งช็อตแล้วนะแอดคุณแอดมิน กินยาตำรวจกินยาตำรวจ
ชุบกันมันชุบกันเยอะจัดเลยลุงลุงลุงเราไม่พอลุงเราตายเยอะจัดเราตายเยอะจัด
หนึ่งช็อตแล้วนะ
ยอมชุบกันเลยเนี่ย
หาชื่อกันเอาเองนะ
คนเล่นประเทศตัวเองไอ้เหี้ยจะด่าประเทศตัวเอง
สรรหาคนเล่นประเทศตัวเองแต่ด่าประเทศตัวเอง หนึ่งช็อตแล้วนะ หนึ่งช็อตแล้วนะ เอาใหม่นะหนึ่งช็อตแล้วนะหนึ่งคนนะ
ยังไงอยู่
อะไรนี่ อะไรนี่
แล้ว
อะไรนี่ อะไรนี่
กินยาตำรวจกินยาตำรวจ
ชุบกันมันชุบกันเยอะจัดเลยลุงลุงลุงเราไม่พอลุงเราตายเยอะจัดเราตายเยอะจัด ยอมชุบกันเลยเนี่ย
คนเล่นประเทศตัวเองไอ้เหี้ยจะด่าประเทศตัวเอง
แล้วบ่นควยแล้วเป็นควยอะไรล่ะแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
ที่เห็นคุยเลย
แล้วบ่นควยอะไรอ่ะบ่นควยอะไรอ่ะบ่นควยอะไรอ่ะ
มันเปิดอาชีพ
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ให้หมดดิมึงเอามันให้หมดมึงเอามันให้หมดอย่าให้มันออก
ได้ได้ได้มึงชุบไป
งอดิงอให้หมด
ตีมึงยิงดิตี อันนี้ด่าพี่เซิร์กนะเพราะพี่เซิร์กเคยพูดไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลยว่าด่าใครไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยพวกกูเคยทำนอกกฎตรงไหนปะ แล้วแอดมินช่วยพวกกูอ่ะมีปะ มีปะ พวกกูเล่นตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่จะเล่นได้ไม่เกี่ยวอันนี้มึงพูดถึงข้างนอกแล้วมึงไม่ได้เล่นในเกมแล้ว อันเนี้ยมึงมึงพูดถึงข้างนอกแล้ว
ชุบแล้วนะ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 ผมเซิร์กแล้วผมเซิร์กแล้ว
เป๊ปไม่ได้ตายลุงไอ้เป๊ปไม่ได้ตาย ลุงเล่นเลยลุงเล่นเลย
พี่เจ๊
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงไม่ได้ซวยธรรมดามึงโคตรซวย
ไอ้เหี้ย มันไปแข่งกับมึงหน่อยมึงอวยไปเหอะไอ้เหี้ยแก๊ง เอ็ม จี อ่ะไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยนี่ตัวอวยเลยไอ้สัตว์
อันนี้อันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยฟังข้างนอกแล้วมาพูดข้างใน ไอ้เหี้ยเนี่ยหัวหมีฟังข้างนอกแล้วมาพูดข้างในนะครับ อันนี้คือฟังข้างนอกแล้วมาพูดข้างใน เพราะว่าอันเนี้ยผมพูดใน stream
ตัวนี้ตัวนี้มึงเอาไปไว้บ้านนะตัวนี้
เออไม่ไม่เดี๋ยวขอเปย์ไว้มันมีปืนห้าเพื่อนมีปืนห้าเดี๋ยวขอเปย์มันไว้ไอ้เหี้ยแค่มันไปแข่งกับมึงหน่อยอวยชิบหายเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรู้บ้างปะเนี่ยมันทำผิดกฎที่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะอันนี้มึงรู้ป่ะว่ามึงทำผิดกฎอะไรตอบแทนให้ รู้แต่โดนแบนไปแล้ว โดนแบนไปแล้วพวกมันโดนแบนไปแล้ว แล้วมันไปกันแล้ว รู้ แต่ไม่ได้แล้วไม่ได้อยู่ในแข่งแล้ว อันเนี้ยผมมองว่าเฉยๆแต่เท่ากับว่าอันนี้มึงพาดพิง เอช อาร์ ไม่ไม่ไม่ถือสาแต่ประเด็นคือมึงฟังข้างนอกแล้วมาพูดข้างใน อันเนี้ยไม่ได้ถือสาแต่ถ้ามึงพูดข้างนอกไม่ได้เป็นอะไร นึกภาพปะ
ทั้งพระเจ้าทั้งปิงไอ้สัตว์ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ทั้งพระเจ้าทั้งปิงอันนี้ไม่รู้หมายถึงอะไร
มึงไปตามมันกลับมาเล่นไปห้าเดือนไหนเหี้ยชอบนักชอบหนาไป
อ่ะไปตามกลับมาเล่นคือตาม เอ ที อาร์ กลับมาเล่น
ตัวมีตัวเอาเดียว
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เข้าวอดิเพื่อนเข้าวอดิ
ผมนี่แหละ เอ ที อาร์ แล้วผมผิดอะไรอันเนี้ยผมไม่รู้ผมอันเนี้ย เอ ที อาร์ ผมไม่รู้ว่าผิดอะไรคุณมีประเด็นกับเขานึกภาพปะคือคุณมีประเด็นกับเขาอันเนี้ยผมผมไม่รู้แต่เมื่อวานนี้ที่ผมพูดไปผมแค่บอกว่า ผมพูดว่าอะไรวะเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้กูแค่พูดว่าเอารถกบมาให้พวกกูยืมดิ เอ ที อาร์ มั้งผมรู้สึกว่าผมมาพูดแค่นั้นมั้ง ยังไม่ได้อวยมันเปล่าวะ อ่ะแอบจะอวยอวยให้ให้ให้มึงอกแตกตายอ่ะแค่นั้นเองกูแค่อวยให้พวกมึงอกแตกตายเว้ยกูอยากรู้ว่ามึงจะทำยังไง แค่นั้นอะ เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงด่า เอส ที อาร์ ใช่มึงด่า เอส ที อาร์ แล้วมึงรู้ได้ไง
สิบนาทีได้อยู่มั้ง นานอยู่อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย กดที่เดิมเลยกดที่เดิมสั่งโรบี้กดที่เดิม
อ่าถามดิ เห็น ยังครับ แต่งงว่าเขาพาดพิงทำไม ก็ไม่รู้อ่ะ ผมว่าสองวันก่อนจำได้ว่าแค่ยืมเรื่องรถเฉยๆนะ โอเค โอเคครับ อ่าผมแจ้งเรื่องแอดมินไปแล้ว
มีเปย์ด้วยนะ
อ่าผมแจ้งเรื่องแอดมินไปแล้วนะ
มาลงมาลงมาลงเพื่อนมาลงมาลงมาลง ยืนยากอ่ะมาลงมาลงเพื่อนมาลงมาลงเห็นป้าเพื่อนเราเห็นป้า